สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับผมนี่ส่งงานกับ Honda City ครับเปิดไฟหรี่ครับ เมื่อเปิดไฟหรี่นะครับผมก็จะติดเป็นวงแหวนเบมสไตล์นะครับผม คันนี้นะครับของเดิมนะครับลูกค้าเป็นหลอดฮาโลเจนมาครับผมลูกค้าบอกว่าสว่างนะครับเข้ามาทำการปรับเปลี่ยนนะครับชุดโปรเจคเตอร์ BI-VOX 9.1 นะครับพร้อมด้วย Ballast TCX 55 วัตต์นะครับผม เปิดไฟต่ำครับ นี่นะครับ และคันนี้ครับลูกค้านะครับได้เลือกอัปเกรดครับชุดหลอด LED ไฟสูงครับไฟสูงครับ จะทำงานควบคู่กับหลอดตัวโปรเจคเตอร์ของเรานะครับผมว่าของเรานะครับเป็นโปรเจคเตอร์ bi-xenon นะครับสูงต่ำในตัวครับผม เดี๋ยวเรามาครับมาดูแสงนะครับหลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งมาแล้วนะครับผม นี่ครับขัดออกคมๆนะครับแสงเข้มๆเลยนะครับผมเปิดไฟสูงดีสว่างทั้งซอยแน่นอนครับเดี๋ยวดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ โอเคครับสำหรับลูกค้านะครับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับสามารถติดต่อเข้ามาที่หน้าเพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับผม โอเคครับขอบคุณครับ